สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยเพราะผมแม็กครับท่านผู้ชม และวันนี้ท่านผู้ชมผมก็อยู่ที่งานเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Hyundai นั่นเอง นั่นก็คือ Hyundai Creta ครับโอ้โห และส่วนภายในงานนะครับจะมีความพิเศษหรือความน่าสนใจยังไงนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ
จุดเด่นนะครับก็คือดีไซน์นะครับด้านหน้านะครับเรียกว่า Parametric Jewel Grille นะครับก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากอัญมณีนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับกับ Daytime จะเป็นกลมกลืนนะครับถ้าถ้ายังไม่เปิดไฟนะครับจะกลมกลืนเป็นชิ้นเดียวกันนะครับถ้าเปิดไฟ Daytime จะสว่างขึ้นมานะครับมันจะซ่อนอยู่ตรงกระจังหน้านะครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับอยากให้ทุกคนไปลองขับครับผมรถคันนี้นะครับเป็น บี เอส ยู วี นะครับขนาด ห้า ที่นั่งนะครับห้าที่นั่งนะครับภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างการจัดเรียง layout ของคอนโซลนะครับก็จะเป็นการจัดเรียงแบบเรียบง่ายนะครับใช้งานง่ายถ้าคนขับหรือผู้โดยสารนะครับอยากเปลี่ยนอยากใช้งานเครื่องเสียงหรือใช้งานแอร์นะครับก็แค่เอื้อมมือไปนิดเดียวครับใช้งานง่ายครับผมกลุ่มเป้าหมายของรถยนต์ บี เอส ยู วี นะครับก็จะเป็นกลุ่มคนเมืองนะครับและก็คนที่ใช้งานต่างจังหวัดเพราะว่าตัว บี เอส ยู วี เนี่ยของตัว Creta เนี่ยความสูงระดับจากพื้นเนี่ยอยู่ที่สองร้อยมิลลิเมตรนะครับค่อนข้างสูงนะครับใช้งานไปลุยน้ำได้นะครับลุยสมบุกสมบันได้เหมือนกันนะครับผมราคาของ Hyundai Creta นะครับก็จะมีสองรุ่นนะครับรุ่น เอส อี กับ เอส อี แอล เอส อี นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอส อี แอล จะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีรถนะครับก็จะมีสามสีนะครับสีแดงนะครับสีขาวสีเทาครับผม Hyundai Creta นะครับจะเข้างานมอเตอร์โชว์นะครับ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็เชิญชวนเข้าไปที่บูธ Hyundai นะครับตอนนี้นะครับ Hyundai Creta จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้านะครับก็คือประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันตัวรถห้าปีฟรีค่าบำรุงรักษานะครับ หนึ่งแสน กิโลเมตรแล้วก็จะมีส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าของ Hyundai นะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับผม